สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องชัชกีต้าร์ TrucksThailand ครับคลิปนี้จะพามาดูบรรยากาศภายในอู่นะครับ คันนี้ก็เป็นรถของพี่สุประชัยนะครับคัน เอฟ อาร์ คันนี้นี่ ก็อยู่ระหว่างรอคิวอยู่นะครับ ก็มีรถจอดรอคิวก็ หลายคันอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูฝั่งนี้ก่อน นะครับรถที่อยู่อู่ก็จะประมาณนี้ พาเดินเข้าไปดู บรรยากาศช่างทำงานดีกว่านะครับ นี่วิกเตอร์คันนี้ก็กำลังใส่หมวก หมวกแก๊ปด้วยนะครับทุกคน ใส่หมวกแก๊ปคาร์บอน คาร์บอนอย่างสวยเลย อันนี้ก็ เอ็น แอล อาร์ นะครับเว้นช่วงติดเคนนะครับทุกคน อันนี้สีแดงกากเพชร เว้นช่วงติดเคนด้วย ก็จะเว้นไว้ อันนี้เป็นกระบะเลดด้วยนะทุกคน กระบะเลด เลดทั้งลูกเลย เหลือใส่ชุดท้าย ใส่ไฟท้ายใส่ชุดท้าย ไม่แน่ใจว่าคันนี้เอาไปติดเคนที่อู่ไหนนะครับ แต่ว่าต้องไป ทางแต่งกระบะให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับค่อย ไปจัดการติดเคน อันนี้ก็มีทั้งรถเอามาเคลมประกันนะครับอยู่ด้านในก็มี มีหลากหลายรุ่นเลยหลากหลายยี่ห้อ มีแต่งมากแต่งน้อยแล้วแต่สเปคนะครับ นะครับพามาดูบรรยากาศในอู่ อันนี้ก็แผงมิเนียมกล่องเต็มใบทั้งสองคันเลย นี่ อันนี้ก็มิเนียมกล่องเต็มใบ แต่คันนี้จะเป็นลายแบบเรียบๆเรือหงส์นะครับ คันนี้ก็จะเน้นเกล็ดปลา ทำประตูเปิด ประตูเปิด สำหรับวิ่งผักผลไม้ นะครับบรรยากาศภายในอู่ อันนี้ก็ เอส เจ็ดร้อย แปลงหน้าโปรเฟีย สวยมากสวยมากคันนี้เป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินมุกเอ้ยน้ำเงินกากเพชรนะครับทุกคน กากเม็ดกากเพชรนี่จะเป็นออกสีฟ้าฟ้าหน่อยนะ นี่ ประกายวิบวับวิบวับ นี่ข้างในก็จะมี อันอันนี้ก็ไปเคลมประกัน กำลัง ลอกสีโดย ช่างหลอดสีซิ่ง อันนี้เปลี่ยนเขาเขาเปลี่ยนสีใหม่ไหมหรือว่าเอาสีเดิม
ยังไม่สรุปเลยพี่
อ๋อ
ลอกไว้ก่อน
ลอกไว้ก่อน อันนี้เป็นน้ำยาลอกสีครับ อืม ช่างหลอดสีซิ่ง อันนี้ก็มาจอดเคลมประกันนานแล้วครับ รอสรุปเคลียร์กับประกันอยู่ ก็ยังไม่ได้เริ่มทำ อันนี้ก็เพิ่งเอาเข้ามานะครับ เพิ่งเอาเข้ามาทำ ก็จะอีกประมาณ ไม่นานเกินรอครับ ก็จะเสร็จนะครับ ครับบรรยากาศในอู่ช่างก็ ทำงานอย่างขมักเขม้น อันนี้ ช่างเต้ยก็กำลังทำชุดท้าย สไตล์ยุ่น เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดเลยช่างเต้ย
อ่าแล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
อืม สุดยอดสุดยอด แนวฝีมือช่างเต้ยครับ แน่นอนจริง ช่างเต้ยสร้างเองกับมือเลยนี่ <laughs> แล้วไปดูบรรยากาศในอู่ครับ มีรถใครบ้าง นี่ก็ทำการเลี่ยม เลี่ยมขอบกระบะ เลี่ยมเลด ฝั่งทางนี้ก็ จะมีรถไฮลาดก็มีนะครับ อืมไฮลาดก็มี เดี๋ยวไปดูไฮลาดคันนี้ คันนี้ขึ้นจากอู่ ช่างยุทธนะครับ ดูรถในอู่เต็มเลยทุกคน นู่นรถลูกค้าผมจอดอยู่ข้างนอกนู่น ก็ถ่ายให้เขาดูบรรยากาศเลยว่า ในอู่แน่นมากครับ Hino S เจ็ดร้อย อันนี้ขาวมุก อันนี้รถวัวหรือเปล่านะครับ มีกั้นแผงท้ายวัวด้วย น่าจะเป็นบรรทุกวัว โซนทางนี้ก็จะเป็นโซนของช่างเหล็ก นี่ ทุกคันต้องเข้ามาโซนนี้ก่อนนะครับ เขาก็จะจัดเป็นโซน ถ้าคันไหนขึ้นเสร็จแล้วก็ จะเอาออกไปนะครับ รถลูกค้าของผมก็จะรอรอชุดนี้ ขึ้นเสร็จก่อน เพื่อที่จะมีพื้นที่ว่างเข้ามา ตอนนี้ยังไม่ได้มีพื้นที่ว่างนะครับ โซนของ ช่างขึ้นกระบะ ช่างเหล็กขึ้นกระบะ นะครับ อันนี้จะเป็นของช่างต้อยครับ ช่างต้อยก็จะขึ้นคันนี้ตอนนี้เปิดข้างแล้ว เปิดข้างได้รอบคัน นะครับสิบล้อแท่นเตี้ยอ๋อเพิ่งสังเกต ฮีโน่โดมิเนเตอร์ครับ สิบล้อแท่นเตี้ย โหคันนี้น่าจะทรงสวยทุกคน ดูแล้วสวยมากเลย นี่ครับรอชุดนี้เอาก่อนนะครับถึงจะ มีพื้นที่ว่างพอขึ้นกระบะ เสร็จ ขึ้นเหล็กเสร็จนะครับก็จะ ไปอยู่ในโซนของ ช่างทำสีอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อยู่ฝั่งทางทางโน้น โซนนี้ก็จะขึ้นเหล็กอย่างเดียว นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้กิก้า อย่างหล่อเลยวันนี้ มาดูรถของเสี่ยใหม่สมหวังเอ็กเพรสนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไร นะครับ สมหวังเอ็กเพรส นี่ครับต้องรอชุดนี้ออกไปก่อนนะครับถึงจะเอาเข้ามาต่อได้ เนี่ยแน่นเลย มีทั้งรถเก่าวิวใหม่ โอ้โหคันนี้ไฟคันนี้อย่างเท่เลย โอ้โห สวยมากสวยมาก คันนี้เพิ่งต่อไป คันนี้อยู่สมุทรสงครามนะครับทุกคน อยู่สมุทรสงคราม สวยมาก น่าจะไม่ได้วิ่งยังไม่ได้วิ่งงานนะ คันนี้เขาอยู่โรงอ่าบ้านเจ้าของเขามีโรงงานโรงเหล็กนะทุกคน อยู่ สมุทรสงคราม นี่ครับรถเข้า มาก็หลายคันนะครับหัวชัสซีป้ายแดง รอที่จะ ขึ้นกระบะนะครับ ก่อนที่จะขึ้นกระบะนะครับทางอู่ก็จะถอดแหนบเสริมแหนบเสริมโช้คก่อน นี่ครับโช้คแดง เสริมแนบเสริมโชค มีมีรถใครบ้างเอ่ย โอ้คันนู้นยังรอ อืม คันนี้ก็ไปต่อตู้เปียกมานะครับ เอามาตกแต่งหัว แล้วก็ใส่ชุดแต่ง คันนี้ทำช่วงล่างมาจากอู่ช่างน้อย สิบล้อซิ่งคูบัว นะครับยัดคานแปลงช่วงล่างใหม่หมดเลย เปลี่ยนจากหกน็อตเป็นแปดน็อต นะครับ ยืดช่วงกระบะ คันนี้ก็จะออกสี เหลืองๆนี่มะพร้าวขาว โชคสี มหาทรัพย์ ไม่ไม่รู้ว่าต่อมาจากอู่ไหนนะครับถ้าน่าจะทางแถว เอ่อแม่กลองนะครับ นี่เป็นตู้สแตนเลสเก็บอุณหภูมิความเย็นเขาจะ น็อกน้ำแข็งนะครับเวลา ไปส่งน่าจะส่งมะพร้าวมะพร้าวขาว นี่ครับสวยมากเลย คันนี้ แบบป้ายแดงเปลี่ยนในนี่มาแล้ว เปลี่ยนตำแหน่งการวางของ กระจกมาแล้ว โดยปกติแล้วจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน อืม เป็นกระจกอันนี้ด้วยนะกระจกปรับบานได้ด้วย เป็นระบบไฟฟ้าปรับบาน นะครับ เปลี่ยนประตูซ้ายด้วย ประตูซ้ายก็เป็นประตูนอก โอ้โหคันนี้ของยุ่นเยอะนะครับทุกคน ยางก็เปลี่ยนมาเป็นของ จี ที นะครับ ใส่กันโคลงด้วยคันนี้ กันโคลงหน้าหลัง คันสองก็ คันสองไม่ได้ใส่กันโคลง นะครับ ระบบเบรกสี่ทั้ง เรียงใหญ่ๆใส่ กันโคลง กันโคลงท้ายนะครับคันสองไม่ได้ใส่ใส่ท้ายกับคันหน้า นะครับ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศภายในอู่ ก็มีรถมากมายเลย หลากหลายรูปแบบการต่อ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ